วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตที่บ้านนอกหนึ่งวันเต็มนะคะ เป็นพื้นที่ห่างไกลความเจริญออกมาจากตัวจังหวัดอุดรอีกนะคะ
โบ โอ้ยโบกำลังจะไปไหนนะ
เราจะมาดูกันว่าชีวิตคนแถวนี้เขาใช้ชีวิตกันยังไงในแต่ละวันจ้า
ไปเอาน้ำอยู่ไหนนะคะ ไปแก่น้ำที่ห้วยเหรอคะ
ไปคิงลิฟ
ฝายอะไรนะคะ
ไปชีวิต
ไป
ฝายอีหยังก่อน
ไปคึกลิฟ
ฝายคือกริดเหรอคะ
อืม
อ๋อโอเค
เอาลุงค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ฝายนะ
หนูชื่อน้องอะไรนะคะ
โบลี่
คะเพื่อไปตักน้ำมาใช้ค่ะ
น้องโบวี่เหรอคะน้องโบวี่เป็นคนที่ไหนคะ
คนไหนคนที่ไหน
คนคนคนทับหมา
ลูก
น้องกรุงทับมา น้องกรุงทับมาจังหวัดอะไร
อุดรธานี
เอา
จังหวัดอะไรคะ
เอาบอกเลยบอกพี่ฝน
ไม่เอา
เนี่ย
พูดเลย พี่ฝนมันก็บอกถือกันเนาะฮะ
พูดไม่เป็น พูดไม่เป็นพูดไม่เป็น
ก็จังหวัดอุดรธานีค่ะพูดดิ
ทางทางของตัวทานีค่ะ
ไหนหันหน้ามาให้อาดูชิ
พูดดังๆพูดหันนี่จังหวัดอุดรธานีค่ะพูดดังๆดิ
ทับทานีค่ะ
เออ
อันนี้เป็นเส้นทาง
ฝนขับดีๆเด้อ เดี๋ยวหลงเกียร์อีกเด้อ
ที่ตอนไปทางไหนเนี่ย
เออ หลงเกียร์พี่พี่จุนพี่พี่จุนมันท่านได้ออกมาแบบแบบนี้แบบพี่ฝนเนาะ
บัวแล้ว
เราเห็นเราคือเสียนั่นนะพี่ฝน เราคือเสียนะ
อันนี้เป็นสวนมันมาเนี่ย
ส่วนนั่น
อันนี้เป็นสวนอ้อย
อือฮึ
ไปทางไหนปะนี่
นั่นแหละลงบ่นี่นี่ลงห่วยนี่คอยได้คอยดีๆแล้วเหยียบทึก
นี่ป่ะ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ นี่มานี่ ว่าเราบ่เดี๋ยวนี้
กดแล้ว
โอ้ยเป็นยังเหรอ
ท้องนะ
โอ้ยตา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 ยกู ตายตายโบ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 จับเด้อโบ โบจับเด้อโบ โบจับเด้อโบเพิ่นหาทายห่วยพอนะ
โอเค
ใช่
ฮัด
เออนั่นแหละ
นี่สิบ่
เออเออเข้ากับถอยดาก
ไม่กลัวบ้างเหรอพี่บุญ
วะ
เออพี่ฝน
ไปดาวไปใส่แบบนี้
เดินหน้าไปหุ่น
หันหน้าไปบ่หันก็มา
หันดากลงไปเบียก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 พี่ฝนก็เฮ็ดเป็นตาย่านไรหนูก็หิงย่านน้ำอยู่ นี่
อ่าเขาต้องลงเขาต้องลงอยู่บ่
เอาเอาหันดากลงห่วยนี่พี่ฝนมันมันไหลดอกพี่ฝนกาขี่ลงไปว่าถอยหลังลง
บ่แล้วย่านเนาะ
เอาถอยลงไปอีก
เฮาเฮ็ดซ้ำนี่บ่ได้บ่เฮาย่างขึ้นมาเอาบ่ได้บ่
เดี๋ยวหนูเบิ่งก่อนนะถือ
อ๋อ
กล่องกันเลยพักนั่น เดี๋ยวหนูไปเบิ่งให้ ไอ้บัวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวหนูจะบอกเด้อ
โบรออยู่นี่กับพี่ฝน
พี่ฝนถอยหลังมาอีกถอยถอยถอย
ถอยตรงไปเลยเตี๋ย
ถอยมาอีกนิดนึงถอยถอยเลย
นี่นี่ปิดประตูพี่ฝนจิเบื้องนั่นน้องโบยระวังมือลูก
บัวถอย เอาพี่ฝนถอย
น้องโบนั่งลง
นั่งลงป้าฝนขับรถ
อ่ะ
พี่ฝนนี่มาคือพี่ฝนเนี่ย
ยังไงบ้า
จะพากันเฮ็ดเป็นญาติอะไรพี่ฝนก็เลย
ถึงแล้ว ข่อยก็ย่านเนาะเฮ้อย่านย่านมันรถมันลม
มาคุยร้านบ่
ลงได้ไหมลูก
เออเอาแล้วเก็บเก็บ
ลงได้ไหม ลงได้ไหมเอ้ยชุบนะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่ามาเอาน้ำหยัง
น้ำไฟชีวิต
เพิ่นมาเอาน้ำฝายไปใช้
พี่ฝนก็เปิดยากแท้
เออมันเปิดยาก
บ่
เออ มันต้องได้ใส่แฮงไว้อย่างคักเลยดิ ต้องได้ค่อยเอาขึ้นให้พี่ฝนขึ้นไปเบิดข้างบนแล้วก็
อันนี้เดี๋ยวพี่ฝนได้แล้ว
เออเออเออ
ต้องบาดเสียวไง
เอาบัดนี้บัดสิเฮาสิเอาลงซะบ่สิเอาลงตักซะบ่
พี่นะบ่แล้วเดี๋ยวแท้นี่พี่ฝนมาขึ้นเรื่องๆนี่ไป
เออเดี๋ยวพี่เอาขึ้นทางเทิง วิถีชาวบ้านนะคะ อันนี้คือ จะบอกว่าบ้าน บ้านนอกอีหลีเด้อยู่นี่ แบบว่า
น้ำคลองเนาะ
น้ำมันบ่ไหลจั่งซี้มันบ่ไหล
ฝน ฝนขึ้นมาเทิงๆพี่เนี่ย
น้ำมันบ่ไหลเราก็เลยได้มาตักเอาไปใช้จั่งซี้บ่แม่นบ่
น้ำ น้ำนี่มันเป็นน้ำน้ำประปามี
น้ำธรรมชาติ
น้ำประปามันมีอยู่แต่ว่าเพิ่นมาเอาปลาเพิ่นตาย
เออ
ก็เลยเอาน้ำธรรมชาตินี่มาไปใส่ปลาเพิ่น
อืม อืม แล้วก็เอาไปใช้ยามเวลาน้ำบ่ไหลจั่งซี้บ่
แม่นก็เอาตรงนี้นะ
ส่วนมากคนแถวนี้เพิ่นก็มาเอาน้ำอยู่นี่ไปใช้แม่นบ่
อืม
อ๋อ
เอาน้ำลงคลิปที่เกาหลีเนาะพี่ฝนเนาะ
ป๊า
อัดคลิป
ดเพิ่นนี่สิว่าเจ้าของเป็นนางเงือก
เพื่อนนะ
นางเงือกน้อยไหนหันหน้ามาสิตื้อ
เออ
ตั้งสวย
อืมเดี๋ยวให้พี่จุนให้พี่ให้โอปะลงคลิปเลยเนาะ
นะ อืม
แต่หนาพี่จุนไปคัดเลือกเอานะพี่ฝนเด้อวันแล้วให้เอาอีโบลงน้ำแน่เพื่อได้ดังวะ
มึงเด้อบัดนี้สิสิตักน้ำแล้วเด้อบัดนี้
จะไปโอเคไหม
นี่น้ำ
เออ มาเร็วๆป่ะพี่ฝนเข้ามานี่นะ
เออ
เอา
หาบัดนี้
เอา
เออบ่ได้ใส่ดอกนี่
อืมพี่ฝนก็ตักดูเท่
อืม
ว่าแป๊บเดียวก็เต็ม
เดียวแม่นบ่
อืม
เอา
เดี๋ยวพ่อพ่อมึงอย่าเล่นน้ำปก
บัวระวังเปียกเพิ่นหาหยังหั่น
ที่ไหน มันมันสบายโอ้ยโอ้ยพี่ฝน ของข้างพี่ดีกว่าค่ะ อะไรนะไม่ว่าเจ็บ เอ๊ะ เขาเอิ่นนะ
อันนี้จะเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านแถวนี้นะคะ เมื่อน้ำไม่ไหลก็จะมีน้ำฝายให้เรามาตักเพื่อไปใช้นะคะ บางคนก็จะมาหาหอยหาปูนะคะ เพื่อไปประกอบอาหารในแต่ละวันนะคะ
แม่อย่าฟังวันนั้นน่ะ
อย่าลงไปลึกนะบอบบี้
หนูมีมามาเด้อ
เอาไปกลับบ้าน
ไปพ่อพี่กลับบ้านแล้ว
เต็มแล้ว
แม่เดี๋ยวมันจะแบบ
อ่าเรียบร้อยไปหรือยังคะ
ค่ะโอเค
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเรากลับบ้านกันเนาะ
อืม
โอเค
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
อืม นี่ฝน
อันนี้ต้นยาง
อืม
จักปีแล้วนี่ ต้นยางต้นนี้
หลายปีแล้วที่ฝนตั้งแต่มาละ
เจ็ดแปด
ถามอีแม่ด้วยหนูบ่รู้ว่าจักปี
อืม อันนี้ขนาดเรากรีดตอนจักโมงนี่ บ่ายถึงบ่ายไป
มาถึงบ่ายที่ฝนเบิ่งในเวลาดูมา
จักโมงแล้ว อืม
ไม่กันเลย
แต่เขาบอกว่าถ้าเรากรีดช่วงตีหนึ่งอะ น้ำมันจะหลายกว่านี้ อันนี้กรีดตอนายแล้วก็ยังมีน้ำอยู่
หมาป่า <laughs> หมาป่า
<laughs> หมาเราหมาเราหมาอีนวล
อ่า <laughs>
หมาอีโบวี่มากคืออย่างนี้พี่ฝนมากพวกอย่างที่มากจับนมมัน
อืม อืมอ๋อต้นเดียวกรีดสองฝั่งพุ่นบ่
เออมันมันน้ำยางหลายพี่ฝนมันเป็นได้มันกรีดได้หนูกรีดซื่อๆแล้วแต่ว่าคันเขาไปกรีดขายเขาก็เฮ็ดดอกเฮาของเฮาเองเนาะ
อืม อืม
เหลืองเลยหยอดบ่หยอดเทื่อเดียวหยอดตอน
อืม ตอนเขาจะเก็บ
ให้มัน บ่ให้น้ำยางมันหมดหมดก่อนให้ให้หยอดปกๆ
บ่ อุ๊ยกลิ่น กลิ่นดีมากค่ะ
เงยแห้งเหม็นพี่ฝนเนี่ยยังว่า
<laughs> อืม
ไม่ขนาดเขาอาบน้ำแล้วยังมีกลิ่นติดตัว
อืม
กลิ่นเนี่ย
หนีไปหนีไป
เฮ็ดบ่คือกันกับหนูเนาะ
เดี๋ยว
เออบ่เป็นหยังถ่ายรูป
เอามึงมึงมันบ่ครบเนาะ
มันคนละสูตรเนาะ กูก็เฮ็ดสูตรบ่ครบแต่สิเป่าเอานั่ง
อันบ่ครบเออ อันบ่ครบเขาก็เฮ็ดบ่ครบไปไม่พูดมันก็ต้องไปตามบ่ครบ
นั่ง
อืม
อธิษฐานบ่บัดนี้หรือว่าให้สะก่อนซื่อๆจ้ะ
ก็อธิษฐานก็ได้
ครับเอาอันนี้เพิ่นซื่อ
นี่ขึ้นเหยียบนี่
ฮะ
ขึ้นเหยียบทึ่งนี่
ขึ้นเลยบ่จ้ะบ่ทันได้เว้าหยังขึ้นเลยบ่บัดนี้
ขึ้นขึ้นเลย
อันนี้จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้
ขึ้นแล้วสิเว้าขึ้นแล้วสิเว้าเองดอกบัดนี้
พี่ฝนนั่ง
เอาเอา
วิจารณญาณ
ยอง
เบิ่งเบิ่งบอกมาบอกวิธี
ในการรับชมรับฟังนะ
ๆพี่
ก่อน
คะทุกคน
ฝนมานั่งยองๆเอาป่ะพี่ฝนเอาพี่ฝนเถอะ
มาบอกวิธีก่อนมาบอกวิธีก่อนมันจังสิ
ถ่ายบ่เป็น
เดี๋ยว
ๆเหยียบขึ้นแล้วกัน
โอ้เฮ็ดบ่เป็น
เหยียบนั่งบ่ดีพี่ฝนเลยถามปู่ว่าถามไปนี่ปู่เพิ่นสิบอกเองที่ว่าหมุนซ้ายหมุนขวาน่ะ
โอ้
อีลาก็ถามเอาเอง
เอาดิ
ว่าพี่
ถามเอาอีลา
ขึ้นแล้ว
มันไป
สิถามหยัง
มันไปไหม
จอดก่อนปูจอดก่อน
ถามหยังก็ได้
จอด
จอดก่อนปูจอดก่อน
พี่ฝนมันขึ้นมันขึ้น
อย่าเฝ้าไปหลายติ
ปู่ว่าแม่นปู่
เพิ่นขึ้นแล้วเพิ่นขึ้นเพิ่นขึ้นเพิ่
เพิ่นขึ้นแล้วดิพี่ฝนมา
อ่ะเฮิรนแม่
นขึ้นแล้วครับเพิ่นขึ้น
เฮ็ด
อี
แล้ว
คือจังเหยียบ
ลาถามเลยอีลาสิถามหยัง
สิติดบ่สิติด
มา
ก็ถามเลย
แม่พี่ฝน
อีลากับมือกุ้มน้ำ
คุ้มไว้คุ้มไว้ก่อน
ค่อยๆค่อยๆเขาสู้ไว้
โอ้ยแม่
อืม
อะนะ
ว่าให้แก้เสือแขนยาวออก
ฝน พี่ฝนคุ้มไว้เออ
สู้สู้สู้
โคมไว้สู้ไว้
พี่ฝน
ตั้งตั้งให้มัน
ซะก่อน
เอามาเท่าเสมอกัน
ตรงตั้งตั้งให้มัน
อีลาเอาหยัง
เดี๋ยว
ตรงตั้ง
กาเบ้าเอา
ตั้งให้มันตรง ตั้งให้มันตรง มันบ่
แม่ถ่ายคลิป
ตั้งกระโปรง
ตรงต้น
ไว้พี่ฝน
มันเซิงก่อน
ที่ถ่ายคลิปไว้ฝนนะก็จับพี่ฝนก่อน
ตั้งมันให้มันตรง ตั้งให้มันตรง
ตั้งให้พี่ฝนนะเฮ็ดคือจังหนู
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ตีนนะ
บ่บ่
เดี๋ยวหนูใส่ตีนให้มัน
อยู่ทาง
โอ้มันบ่
ทางนี้
ตรงก่อน
ตรงเลย
จะมีตรง
กระโปรงบ่เซิงบ่ลูก
เออ มันบ่เชิงมันมันมันสิมันสิ
มีไม้มีเสื่อง
เอาไหมเอาไหมตั้งใหม่
พี่ฝนเอาลงก่อนลงก่อน
ลงก็สิเดี๋ยวมันสิ
ลงก่อนตั้งกับตั้งกับมันเซิงก่อนไหมลูก
อืมพอจัง
อืม
อืม
อืมเอา
ถอดเสื้อก่อนก็ได้พี่ฝน
เอาหัน
อืม
จับอีหลา
เอาพ่อแข้ง
นี่เหยียบนี่เขาก็เหยียบให้มัน
เริ่มลงก็สิขึ้น
พี่ฝนเหยียบคือจังคือ
เสมอเขาคุ้มคุ้ม
เอาขึ้นซะก่อนเออคือเขาขึ้นสิ้นสาสะบัด
เหยียบคือจังทิ้งสาเออ นั่งยองยองพี่ฝนนั่ง
เออ
ยองย่อลงบัดนี้
ยองยอง
ลงย่อลง
นั่งยองยองนั่งยองยอง
นั่งแล้วก็มือคุม
มือคุ้มของควาย
เออ เดี๋ยวพี่ฝนถามบ่
เอาไปทางซ้ายกันลูกปู
เอาถามเอาลูกอีหลาไป
พูดไป
ไปทางซ้ายซะก่อนติดบ่ไปปูไปบางลูกไปลูกหลานทางซ้ายรู้จักซ้ายขวาบ่ไป
ซ้ายไปขวา
อืมเพิ่นจะไปยัง
คอยสู้เจ้าของ
ไปบ่
นี่ไปปูไป
เอาขวาขึ้นลงลูกปู
อืม
คนบุญสิโชคอยู่ว่าขวาขึ้น
ทุกคนอันนี้คือกะลามันเริ่มหมุนนะคะ
ไป ไปปูไป ไปเรื่อยไปเรื่อย
ส่วนตัวแล้วฝนก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยแต่มันมหัศจรรย์มากเลยค่ะสำหรับฝน
ปูไป ไปไปเรื่อยปูไปขวาขวา
มือในเพื่อนเบิ่งเนี่ยปู
ขวา
เพิ่นมาเสือเจ้าเด้อ
ขวาเร็วจักหน่อยปู
เพิ่นมา
ขวาเร็วจักหน่อยปู
เอาพี่ฝนคือ ปูเพิ่นมาเสือเจ้าดินี่เห็นบ่ไปแห้งๆเด้อปู
ขวาเร็วมือมือมือเขาไปน้ำเพิ่นไปเรื่อยมือ
ปูไปน้ำเพิ่นไปน้ำเพิ่น
ตูดไปเรื่อยๆตูด
ปูยกโอ้ปูหยุดหยุดหยุดปูไม่เป็นผล
มือมือเขาทุก
อันนี้เขาจะเรียกว่าการเสี่ยงทายด้วยกะลามะพร้าวนะคะ
ไป ไปมันเซิงไหม
เราอยากรู้อะไรก็ให้ถามคิดในใจหรือว่าถามออกมา
เอามันอันนั้นเด้เขาถาม ถามปู
มันจะมา
ก็ได้
เลย
จอดกับนี่นะมันจะมาจอดนานี่นะ
แล้วกะลามะพร้าวจะหมุนเพื่อบอก
โอ้ย
พี่ฝนลงไหมพี่ฝนลง
ในสิ่งที่เราอยากรู้ค่ะ
ลงแม่ว่าเป็นหยัง
อาจารย์
มันเป็นความเชื่อของคน
เลย
เออ
สมัยโบราณค่ะ
ท่านผมว่าทางยาไปแม่เฮ้ย
เออเว้าเอาเลย
เออเว่า
เฝ้าถามเลย
ถามเอาก็ได้
เดี๋ยวเด้ออย่าเฝ้าเด้อปู่อย่าเฝ้า
เออ
ฟันถามในใจพี่ฝนก็ได้
ฟังฟังคำถามสักก่อนเด้อ
ถามในใจ
ถามว่าไปทาง
ว่า
ถาม
ซ้ายทาง
ตุน
ยังได้เบิดแต่เขาบอกให้เพิ่นไปเด้
ขวานี่ไหม
ปู่
อย่าเฝ้าป่าเฝ้าเอา
สิได้งานที่ว่าเฮ็ดอั่นเฮ็ดหนังน่ะ เออสิได้ไปเฮ็ดแล้วสิได้เงินดีบ่ปู่ ถ้าแม่นได้ไปเฮ็ดงานอยู่อั่นถ่ายหนังแล้วได้เงินดี บอกเพิ่นหมุนบ่บัดนี้น่ะ
ให้ไปขวาหรือไปซ้ายที่ให้ไป
เออไปขวาอีหลาว่านี่อีหลาสิว่าไป
ถ้าได้ถ้า
เพิ่นไป
ทางใดกะ
ถ้าไปเฮ็ดแล้วได้เงินดีให้ไปทางขวา
ให้
แต่ว่า
เจ้าของคลิปต้องบอกก่อนนะคะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ
คันบ่ดี
เอาทางเดียว
ในการมา
เนาะทางเดียวก่อน
เอาซ้ายก่อน
เสี่ยงทายด้วยกะลามะพร้าว
เอาขวาที่เฮาถือว่าก่อน
ขวา
เสี่ยงทายแล้วได้ผลแล้ว
ทำสองทางบ่ได้
คันได้ดีให้ไปทางขวา
เดี๋ยวต้องรอฟังผล
ให้ไปขวาไปทางยากที่สุด
ปีหน้านะคะว่า
เออ
จะทำนายถูกหรือไม่นะคะ
ไปทางยากที่สุดปู
ค่อยหมุน
เอาคันบ่ชี้
ค่อย
หมุนแห้งๆเลยปูมันจะเสือแห้งๆปูแห้งๆพูดไปมือนะพี่ฝนพี่ฝนว่าไปอืม
ปูเอา มือนี่เป็นยังไง คอยคอยบ่บ่เลี้ยวไว้ ต้องต้องคอยนาฬิกาที่
วัน
เอามันแห้งอันนั้นเด้
หัว
ปูเอาไปปูให้หมุนแค่
เพิ่นน่ะแน่นอนเด้
รุ่นเมียพูดคือเอาหันริ้วก็ได้
นาฬิกาพี่ฝน
เอาไหมเอาไหม
อันนี้ไม่พูด
เอาให้มันซึ้งๆ
เอาพี่ฝนเอาตั้งตั้งโต
ป้าว่าแกเสือออกมัน
ตั้งใจตั้งใจ
ตั้งโต
ถ้าเก่งกว่ามันอันนี้
คือต้องบอกเพิ่นหยุดก็ได้เด้อ
ก็ย่าแม่มันดอก
เอาบ่
คันมาฮอดนี่บอกเพิ่นหยุดจะโลด
อืม ให้มันให้มัน
เขา
ให้มัน
ท่วมถึงนาฬิกา
ก็ถามเพิ่นไหม
ซึ้งๆ
พี่ฝน
อีก
อืม
ให้มันมาให้มา
เดี๋ยว
ให้ไปใช่อย่างเงี้ยนะ
รอบนาฬิกา
อีลาถามเอาแล้วก็ไปซ้ายแล้วก็ตั้งให้มันเที่ยง
เอา ถามแล้วพี่ฝนคันแม่น
บ่หันบ่หันเพิ่นไปขวนบ่เอาสายมันสิได้เฮ็ดเป็น
ๆเออ
แต่แม่นสิดีอีหลีไปซ้ายอีกดูบาดนี้เอา
อันนี้ดีให้ไปทางซ้ายมึงดูปูเอา
เอา
ทางง่ายที่สุดได้นั่น
ออกซ้าย
ถ้าแม่น
ทางง่ายที่สุดทางง่าย
ไปเฮ็ดงานแล้วสิได้เงินดีอีหลีน่ะให้ไปทางซ้ายดูบาดนี้
เออ เออเอา
พ้นขวาพี่ซ้าย
เออนี่ซ้าย
เออ ไปปุ๊บ
ใช่ปู
บ่แตะบ่ไปบ่ดิปูไปบ่ดู
ไปบัวไปหมุนเลยปูหมุนเบาๆปู
คอยคอยเจาะไปนำ
เออคันบ่แตะคือบ่ไปบ่ปู
เป่าเป่ารอบรอบๆปูรอบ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 ๆพี่ฝนไปน้ำเลย
คอยเจาะไปนำคอยเจาะ เอาให้มัน
เออ
รอบรอบ
อันนั้นเด้อไอ้นางให้มันเท่งเท่ง
เอาแม่นแม่นอีหลี
เอาเลยปู
เฮ้ยเท่งเท่ง
บ่สะเลี้ยวมันสิลบนี่
เออค่อยค่อยเท่ง
จอดจอดมานี่ละปู
แสดงว่าได้ดีอีหลีเอาหยุดบัดนี้หยุด
จอดเพิ่นบอกเพิ่นสิจอดเองลงสันบอกเพิ่นหยุดมา
หยุด
หยุดเออ
ฮอดนี่เพิ่นสิจอดหยุดจ้ะ
หยุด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 
หยุดปูหยุด ถามไปอีก
เอาหยุด
อ่า
ถามไปได้เรื่อย
ถาม
ถามไปบาดนี้
ถาม ค่อยหมุนเอา
เขาก็บอกเพิ่นหมุนขวาหมุนซ้ายอยู่นี่ล่ะ
บ่
เออ
เขาถามเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิ
มานี่
เพิ่นสิไปตามเฮาเว้า
ถามจุนสิมาซอยใช้หนี้
คันเขาตัวบ่ได้แม่นบ่
ตัวอะไร
เทิงหอเทิงรถพ่อนี่เอา
จะคิดตัวเพิ่นเด้
เออไปกับตัวได้คือกันเพราะเขาบ่ได้เฮ็ดเอานะ
เพิ่นสิมาซอยใช้หนี้จนแล้วบ่ปู่สิห่างสิมีไปทางหน้าบ่คัน
ยับมา
อืม
เอาผัวผู้นี้ คันมี
อืม
ให้
ไอ้ไปทาง
เว้า
ไปทาง
ขวา
เอา
ขวาเอา
ทางยากที่สุด
ออกขวา
ทางยากที่สุด
คัน
เนี่ยทางขวา
คันมีให้ไปทางขวาเด้อคันเอาผัวผู้นี้
ไอ้น่ะทางยากที่สุดคือทางขวาเลยแม่พูด
แม่ป้า
เออค่อยหมุนเอา
มันเฮ็ดหยัง
เข้าไปหมุนเอกนี่หมุนเมื่อเอาค่ะมันซื้อนั่นนะ
เขาข้ามข้ามไป
หมุนรอบเลยปู
คำ
เอาเร็วก็ดีบางดูจักหน่อยจวดบางดูแน่ไม่ใช่แล้วถ้าเร็วอะไรลมเลยแต่เร็วอ่ะ
พี่ฝนมันหน่อยมันคนลุกวัดหนูน่ะ
บอกถ้าถ้าเร็วนี่ถามพี่เลยว่าเร็วทำไหนอะนะ
เลี้ยวห่วยพี่ฝนตอนนั้นหนูยังตัวไม่ได้เนาะพี่
อย่าเอาเร็ว
เอาเร็วเลยบางเร็วก็ได้ไม่พูดเลยร่ม
ฝนที่พี่ฝนนั่นล่ะ
ค่อยๆย่าง
ทวนก็ได้
ตั้งบ่ได้
เจ้าของให้มันได้
บอกเอาเอาค่อยๆคือเข็มนาฬิกานะค่อยๆติ๊ก
เออค่อยเดินติ๊กติ๊กไปเอามือเข้าไปเอามือเข้า
ติ๊กติ๊กติ๊กไปไปไปตาม
ให้มัน
ใส่
แล้วหยุดเราบ่อยู่นี่
บ่ หยุดแล้วเอาบัดนี้ถามใหม่ก็ได้
อยู่เราบ่อยู่นี่ เออถามไหม
ถามใหม่ สิมีลูกบ่
อืม
ฝนสิมีลูกบ่
สิได้ให้บ่
ให้ไปทางยาก
ถ้าฝนมีลูกลอง
ยากที่สุดเออ
ออกขวา
ไปทางขวาฝนสิ
มันจะมีลูกว่าปูเอาสาบานจะมีลูกเยไปทางขวาลูกหลานเบิ่งขันบ่มีอายุซื่อๆจะติ่งไปติ่งมา
เออ ให้นิ่ง
เออฉันมันมีนะให้ไปขวา บ่ติ่งเลย
ขึ้นไม่ด้วยพี่ฝน เงียบติ่งเลย
ร้องไหมบ่
เอ้ คือบ่คือบ่ไปบ่มาวะ
เออ คือว่าไปว่าแบบนี้ สู้ๆไว้พี่ฝนแล้วมัน
เดี๋ยวนะ
เอาผู้ผู้ขาผู้อันผู้ขาเพิ่นสิมีลูกมีเต้าบ่คันสิมีลูกมีเต้าดีเอาผู้ขาขอให้ไปทั้ง
ดัน อืม
ทั้งขวา เอาไปเบิ่งลูกปูสิมีอยู่บ่ คันบ่มีให้อยู่ซื่อเด้อ
อืม
ปูจะติ่งไปติ่งมา
อ่า ได้อยู่
จัด
เอาที่ไหนเงียบกึบเลย
บ่ได้
หมุนน่ะปูหมุนน่ะหมุนแม่เพิ่นบ่
ไปเลย
เด้อ
เปลี่ยนลงซะก่อน
นิ่งเลย
บ่ขึ้นบ่บ่เพิ่นบ่ขึ้นเพิ่นบ่
เพิ่นมี
เอาดีขึ้นมาดีขึ้นมา
ฮะ
เปลี่ยนเปลี่ยนผู้อันนั้นก่อนให้เพิ่นให้เพิ่นมาก่อนมันต้องเปลี่ยนผู้ขึ้นเลยเออ
อืม มันละไปเลยบอกเพิ่น
อ่า
ก็สิได้เงินอยู่บ่บ่ดีจักบาทสองบาทจะบ่ดีเอาใจจะได้
อี
ไปปูไปทางขวาไปจะได้อยู่บ่
ออกไป
บ่ไปเลยพ่อมัน
เอาซ้ายขึ้น ซ้ายขึ้น
บ่มาแล้ว
ซ้ายขึ้นอย่างแง่งกว่านี้
เอามันล่มเลยติ
แสดงว่าถามเกี่ยวกับจุนนี่เพิ่นตอบอยู่แต่ว่าถามเกี่ยวกับฝนเพิ่นบ่ตอบเลย
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
เอาไหมพี่ฝน
ขอใหม่
เพิ่นจำบ่อยู่
เอาไหม
ตุกันเถอะ
ตัวไปนำ
จอดปูจอดเอาไปทางขวาขึ้นเบิ่งดูปูไป
เนาะหนาเงิดอยู่เด้เนาะสู
ขึ้นเบิ่งดูปู
นั่น
ทางขวาลูกหลาน
นั่น
เห็น
เบิ่งดู
คอยตู้ไปลูกคอยตู้
บ่พี่ฝนค่อยๆไปปูค่อยๆตูพี่ฝนมันก็หมุน
คอยตู้ไปพี่ฝนก็
ค่อยๆค่อย
น้ำเพลิน ค่อยๆไป
นั่งให้มันเที่ยง
ๆค่อยๆปูค่อยๆจะเร็ว
คอยเพราะลูกหลานบ่ฮู้จักขี่
บ่รู้จักยังเลยน่ะ
อืม
จอดปูจอดเออดิ
เอาไหมปูเอาคักๆสิได้คืนบ่
เอาแต่ที่ได้ขึ้นนี่ไปทางซ้ายเบิ่งดู
คันได้
อีกจักรอบดู
ทางไง ทางไงทาง
เดี๋ยวพ่อ ไปพี่
เออ
ไป
ฝนเอามือนะคำยัดสู้ไปนะเพิ่น
คอยสู้
ไปไปเลยปูใช่ใช่ใช่
ไปไปปูไปถ้าใช่ไปดูปู
เออคอยยืนให้มันเที่ยง
ไปนะแม่ปูเนี่ย
ใช่
คันได้คืนไปซ้าย
อันนี้ขึ้นให้ไปใช่มึงดูปูเอาขันบ่ได้อยู่ซื้อ
ไปเองมันเถื่อน
ว่าว่าหาไปจุนมันคือไปดี
ฮะ
ไปทุกคนแต่ว่าเฮาเบาทางเสียมันผิดจริงๆ เวลาบอกเพิ่นนี่ คือขัวต้องขัวอย่างเดียวบ่ให้มีไส้
อืม
ไปขวาติ
คันใช่ก็ใช่คันใช่นี่คือคือมันง่ายที่สุดใช่มันสิง่ายกว่าขัวเลย
แม่นบ่เฮ้ย
ดูหม้อ
ไปซ้ายนี่ง่ายยากเนาะ
ติถามหนูติถามว่าจังใดก่อน
ถามแล้ว
อีหลาโรงเรียน
เอาขึ้น
อย่าหมุนไปเองนะลองนะหมุนได้ไหมโบนี่ใครหมุนโบหมุนหรือปู่หมุนนี่ หมอก็งง
พาไปฮะ